แทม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 วัตชิวะส้วมสุขภัทรครับ และนี่คือ beartai BUZZ ครับผม
I accept this responsibility.
Star Wars ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ต้องเป็น Star Wars Vision อยู่แล้วครับ เพราะหลายท่านน่าจะรู้นะครับว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทาง Disney Plus Hotstar นะครับ ได้เปิดตัวซีรีส์ Star Wars Vision 9 episode เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะต้องเรียนเชิญนะครับกูรูนะครับ Star Wars นะครับ พี่กอล์ฟ-ปวีณครับผม สวัสดีครับพี่กอล์ฟสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมกอล์ฟ-ปวีณ ภูริจิตปัญญานะครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์อยู่ที่บริษัท GDH นะครับ ผมก็ผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็จะมี Body ศพ19 นะครับ สี่แพร่ง 5 แพร่ง รัก 7 ปีดี 7 หนนะครับ แล้วก็อีกมากมายเลยครับ
ซึ่ง Star Wars Vision นะครับทาง Disney Plus Hotstar เนี่ยนะครับนำเสนอในรูปแบบของแอนิเมชันญี่ปุ่นเฮ้ย
อืม
Star Wars ปกติถ้าเกิดว่าผิวเผินเลยก็คือหนังแอคชั่นอวกาศ มีความเป็นแบบตะวันตกอะไรอย่างนี้ จะมานำเสนอเป็นรูปแบบของแอนิเมชันญี่ปุ่นได้อย่างไร
อันนี้เขาเหมือนเขาตีความใหม่
เขาตีความใหม่แล้วครับ
ใช่ เอาเหมือนเอา culture เอาความเป็นอนิเมะไปผสมผสานครับ แล้วความพิเศษของเขาเนี่ย เขาใช้ 7 สตูดิโอมาทำ 9 ตอนนี้ด้วยกัน
อ๋อคือ 9 ตอนนี้ใช้ถึง 7 สตูดิโอนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละตอนเนี่ยจะมีความว้าวในเรื่องของการนำเสนอ
ใช่ ลายเส้นไม่เหมือนกันเลย
คนดูจะคาดเดายากเลยว่าเอ๊ะ
ใช่ คนละสไตล์
อีก
เหมือนกับเราดูหนังเรื่องใหม่ขึ้นไปทุกครั้ง
แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับ Star Wars Vision นะครับ ผมขอเล่นเกมลองภูมิพี่ก๊อฟหน่อย
อ่า
เกี่ยวกับ Star Wars นะครับ ว่าพี่ก๊อฟจะรู้ไหมครับว่า เอ๊ะ ตัวละครเนี้ยชื่ออะไร
<laughs> เปิดมาก็คือต่อบิดเลย
เปิดมาแบบเป็นเรื่องอื่นด้วยทีมงานเตรียมมาผิด
เออ
คนแรกนะครับ เดี๋ยวผมหาเลยดีกว่าอ่ะ
ไอรอนแมน
เฮ้ยยังพี่คนละเรื่องด้วย
เอาไม่ใช่คนเรื่อง
นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ให้ผมดูด้วยสิ
ผมมันแคร์คนดูแต่ไม่แคร์คนเล่น
<laughs> โอ้ยตัวนี้ยากสุดๆ คนนี้พระเอกของเรื่องนะครับลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับผม
ใครครับพี่ก๊อฟ
จริงๆผมว่าใครที่ดู Star Wars เอาจริงๆ ไม่มีใครไม่รู้จักคนนี้หรอก โอเค
งั้นคนนี้เลยครับ
อืม
ทนามทนาม
อ่า
ด้วย
คนนี้เนี่ยเป็น stormtrooper มาก่อน แล้วก็กลับตัวกลับใจมาเป็นฝ่ายพระเอก ชื่อฟินครับ
ถูกต้องนะครับคุณฟินครับผมอ่ะมาครับยากขึ้นแล้วนะครับ5 4 3 2 ตึง
โอ้น้องคนนี้นี่เอง คือในเรื่องเขาชื่อน้องโรสนะเป็นชื่อโรสก็เป็นคนที่คู่กับฟินนี่แหละ
ครับ
ฟินคนที่เราเปิดไปรอบแรก
เราทายกันพอหอมปากหอมคอก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง Star Wars Vision นะครับอยากจะย้อนนะครับ
อืม
ไปถึงความประทับใจของพี่ก๊อฟที่มีต่อหนัง Star Wars นะครับว่าครั้งแรกเลยอะที่เราดู Star Wars แล้วแบบเฮ้ยอะไรอะทำไมดูแล้วหยุดดูไม่ได้เลยวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครั้งแรกที่ผมเองได้ดู Star Wars เนี่ยไม่ได้ดูไตรภาคปกติ ได้ไปดูเรื่องของ Ewok ครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกจังเลย แล้วก็พอดูต่อมาเรื่อยก็เริ่มรู้ อ๋อ มันมาจาก Return of the Jedi แล้วยิ่งเราไปอ่านหนังสือเบื้องหลังสมัยก่อนเราเห็นวิธีการถ่ายทำของเขา ยิ่งเราสนใจเรียนภาพยนตร์เนาะเราก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหมันตื่นตาตื่นใจมากเลยไม่เหมือนคนอื่น
ฮะ แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างของจอร์จลูคัสที่ทำ Star Wars เนี่ยจอร์จลูคัสได้รับแรงบันดาลใจมาจากซามูไรญี่ปุ่น โอ้โห ก็เลยดูแล้วก็ว้าวเลยว่า เฮ้ย อันนี้ก็จากญี่ปุ่นเหรอ หรือวัฒนธรรมบางอย่างการละเล่นของญี่ปุ่นก็ได้มาใส่ในหนังเรื่อง Star Wars ด้วย
พอมันมา combine กันมารวมกันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยยิ่งโดนใจพวกเราจาก Star Wars Vision ออกมามันเอาสุดท้ายแล้วเอาญี่ปุ่นความเป็นญี่ปุ่นไปผสมกับความเป็น Star Wars มันจะออกมาเป็นยังไงนะเอาจริงอย่างแบบของเล่นที่พี่เก็บเงี้ยอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเป็น
ตัวนี้ นะครับขออนุญาต
ซามูไรโบบาเฟตเงี้ยซึ่งเขาทำดีไซน์ออกมาเป็นแบบผสมญี่ปุ่นอ่ะเรารู้สึกมันก็มีดาร์ธเวเดอร์ที่ออกมาเป็นโชกุนเป็นซามูไรอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เราได้เห็นหนังซีรีส์ที่จะมีเรื่องราวของพวกเหล่าซามูไรพวกนี้มาจริงๆแล้วรู้สึกมันน่าตื่นเต้นมากๆเลย
อืม อืม ตอนไหนของ Star Wars Vision ที่พี่ก๊อฟอยากพูดถึงที่สุดหรือพูดถึงก่อนเป็นตอนแรกเลยครับ
จริงๆเนี่ยดูมาแล้ว 9 ตอนนะตอนที่ผมชอบที่สุดแล้วกันนะผมชอบตอน
ครับ
2 ที่ชื่อว่า Tatooine Rhapsody สิ่งที่ชอบมากๆคือตัวละครในนั้นครับคือเขาเอาลูกหลานของตัวละครที่ชื่อว่า Jabba the Hutt ตัวเอกในตอนนั้นซึ่งเราจะรู้ว่า Jabba the Hutt เนี่ยในเรื่องคือเป็นเหมือนแบบนักการเมืองขี้โกงเขาก็รู้สึกว่าไม่พอใจที่ลูกหลานเขาเนี่ยไปเป็นนักดนตรีมันเป็นปมแบบดราม่าใช่ป่ะแล้วแบบว่าสุดท้ายแล้วไอ้นักดนตรีเนี่ยมันก็พยายามจะเล่นเพื่อทำให้ทุกคนยอมรับอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันไม่ได้เล่าเรื่องฉันอยากเป็นเจไดอะมันบอกว่าฉันอยากเป็นนักดนตรีเฉยๆ
เป็น เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าต่อให้ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของ Star Wars พอมาดู Star Wars ในรูปแบบที่มีเนื้อหาแบบนี้มันน่าจะโดนใจคนไม่ยาก
ใช่ ใช่สำหรับพี่ๆเลยชอบตอนนี้สุดๆเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันไปเล่าเรื่องอื่นของ
อืม
Star Wars แต่ว่ายังใช้ character ของ Star Wars ใช้กลิ่นอายบางอย่างที่เรารู้ไอ้แจ๊บบ้าเป็นคนแบบนี้แหละแล้วเราลูกมันจะเป็นยังไงวะแต่ลูกมันออกมาดันเป็นแบบแหกคอกอ่ะอยากเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ฮะ อืม อืม
work มีอยู่ตอนนึงก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าเขาคารวะเทสึกะโอซามุคนวาดเรื่องอะตอมอะเจ้าหนูอะตอมอะ
ครับ อะตอมคือ Astro Boy ใช่ไหมครับ
Astro Boy ซึ่งมันมี character droid ในเรื่องที่เหมือนอะตอมเลยแล้วก็มีคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตมาเนี่ยเหมือนศาสตราจารย์ในเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
เรารู้สึกว่าความเป็น unique พวกนี้ของแต่ละตอนเนี่ย work มากมัน work มากเพราะว่าลายเส้นแต่ละอัน work มากเลยบางตอนก็เหมือนแบบพวกเรื่อง Summer War อะไรเงี้ยที่ดูแล้วถ้าใครเป็นแฟนอนิเมะจะชอบฮะ
ทั้ง9ตอนอ่ะไม่เคยสร้างมาก่อนถูกไหมครับ
ถูกต้องไม่เคย
ไม่ใช่การรีเมค
ไม่ได้รีเมคเราจะไม่เคยเห็นตัวละครแบบนี้มาเลยครับคือเขาคิดตัวละครใหม่เลยเราจะไม่ได้มาเห็นแบบว่าดาร์ธเวเดอร์ในชุดซามูไรไม่ใช่นะเขาก็จะสร้างตัวละครใหม่แต่ถามว่าตัวละครเก่าๆมีกลับมาบ้างไหมก็มีอย่างโบบาเฟตเนี่ยมีมา
อืม อืม อืมอืม
รู้เลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขาจะใช้คำว่าดาว area ที่อยู่ชายขอบจักรวาลเขาอาจจะไปเล่าเรื่องชายขอบจักรวาลก่อนเดี๋ยวค่อยๆ squeeze เข้ามาก็ได้เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหซึ่งถ้าเกิดว่ามีภาคต่ออีกนะถ้าผมเป็นคนดูเนี่ยไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วนอกจากการสมัคร Disney Plus Hotstar
ใช่ครับ
ดูได้ที่เดียวจริงๆในฐานะที่พี่ก๊อฟเนี่ยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ผมมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าพี่ก๊อฟมีโอกาสได้กำกับ Star Wars Vision
โอ้ยนี่จะให้ผมกำกับจริงๆเหรอ
สมมุติครับสมมุติ
แค่สมมติเองเหรอนี่เชิญมานึกว่าจะให้ผมทำจริงนะเนี่ย
<laughs> สมมุติ ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้น
เอ้าคุณเป็นคนส้วมเลยนะ
ไม่ใช่จอร์จลูคัสหากคุณมีโอกาสกำกับ Star Wars Vision 1 EP อยากจะกำกับ EP ไหนของ
โอเค
Star Wars Vision ครับ
เมืองไทยเนี่ยเขาจะเรียก Star Wars ว่าลิเกจักรวาล
อืม
ไม่รู้เคยได้ยินป่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากทำ
อืม
Star Wars ในแบบไทยๆ
อุ้ย
เป็นโรงลิเก Star Wars เป็นเด็กที่มาเล่นเรื่อง Star Wars เรื่องของฮีโร่ที่เขาชื่นชอบแต่ในแบบลิเกฮะแล้วก็เล่าเรื่องหลังฉากว่าความฝันของเด็กพวกนั้นจะเป็นยังไงบ้างที่เขาอยากจะโตขึ้นไปเป็นเจไดอะไรเงี้ยแต่ผ่านการแบบใส่เสื้อผ้าหรือว่าใส่อะไรที่มันดูเหมือนไทยๆอ่ะเราก็อยากเห็นดาร์ธเวเดอร์ใส่โจงกระเบนเหมือนกันนะ
โอ้ยจริง น
ก็เลี่ยวันนี้ก็เลยหยิบ
มี reference มาด้วยนะครับว่า
ใช่หยิบ art toy พวกนี้มา
โหถ้าเกิดต่อไปแบบพี่กอล์ฟได้เป็นผู้กำกับ Star Wars นี่ผมขอถ่ายรูปด้วย ยังไงเนี่ยก็ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ กับ Star Wars Vision นะครับ ทาง Disney Plus Hotstar นะครับผมมั่นใจว่าคุ้มแน่นอนครับ กับการที่คุณเนี่ยจะได้ดู Star Wars Vision ทั้ง 9 EP คุณดูแล้วเป็นอย่างไรมานั่งเมาส์กันต่อได้นะครับ ทางช่องทางแบบ Disney Plus Hotstar หรือว่าจะ beartai BUZZ นะครับ มาคุยกันต่อนะครับ เพราะว่าหนังแบบเนี้ยดูจบแล้วมันต้องเมาส์กับเพื่อนต่อ
ใช่ครับเพียบเลยใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้โหสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้สัมภาษณ์พี่กอล์ฟนะครับในวันนี้นะครับ
ยินดีครับผม
ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องอื่น หรือว่าเกี่ยวกับ Star Wars อีก จะขอเรียนเชิญพี่กอล์ฟมาอีกนะครับผม
ยินดีมากครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมส้วมสุขพัฒน์นะครับ ขอเป็นตัวแทนของ beartai BUZZ นะครับ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่รับชมกันจนจบในวันนี้นะครับ แต่ยังไงนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดนะครับ กดไลค์นะครับเพจ beartai BUZZ นะครับ กดแชร์ กดอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่ากด unfollow นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทืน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 พี่ผมผิดคีย์ป่ะทืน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 
อันนี้เพลง Jurassic Park หรือเปล่า
ไม่ไอ้มัน
<laughs>